เจ้าช่างบังอาจ แย่งฟอร์เรนของข้า บอกเลยว่าเกมนี้ฟอร์เรนมันโดนฆ่ากูแน่ มันเจอกูแน่นอนฟอร์เรนเกมเนี้ย อ๋อของอะไรกันวะ Bolt Baron เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้จับด้วยเด เอาตาม top เซิร์ฟแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ฮะ72โห rune ไม่ครบ ไหวแน่นะพี่โหชิลอยู่แล้วน้องชายน้องมันไม่ค่อยเห็นผมเล่นในตัวพวกนี้ไง บอกเลยว่าความโหดเนี่ย Bolt Baron เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดผมอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยน rune เนี่ย โหพลังชีวิต มาดิกูเล่น rune มั่วได้ <laughs> โบบารอน rune เลือดบวก450เมื่อกี้ แล้วมันมีเจาะเวทด้วยนะครับ เพราะว่าไอดีเนี่ยผมไม่ค่อยได้กลับมาเล่นไงก็เลยไม่ rune มันไม่ครบนะครับก็เลยเอา rune อะไรก็ได้ที่มัน90อ่ะ เดี๋ยวมันจะแพ้ทางเขานะครับโอ้ยฟอร์เรนโลตันได้ ฝั่งตรงข้ามทำไม โล่มันน่ากลัวจังวะเดี๋ยวดูโล่กูดิโอ้โห ทีมนี่เห็นโล่ผมเนี่ยหมดความหวังนั่งน้ำตาลินน่ะใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า50แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน5นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตามยังไม่กดแชร์ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับเกมนี้กดมากับน้อง2คนนะครับผม support น่าจะคุ้นชื่อน้องกันดีนะครับ คนนี้ รองเท้าสีเรียวรักกัน ใครกดไลค์กดติดตามขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่100ล้านพันล้าน กดปุ๊บได้เมียปั๊บนี่ ตอนนี้น่าจะมีเมียกันหลายคนแล้วนะในคอมเมนต์อ่ะไม่เชื่อถามคอมเมนต์ได้เลยครับ กดติดตามกดไลค์ช่องผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดิสักหน่อยหรือเปล่า โทษทีว่ะพอดีเพื่อนเยอะเฮ้ย พอเลยเลเวล2ว่ะ ตั้งแต่ที่ Bolt Baron มันโดน nerf เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเกมแรกที่ผมกลับมาเล่น Bolt Baron เฮ้ย หูยเฮีย mage แรงเกิน กูซวยแล้ว เฮ้ย ได้ มึงเจอกู มันก็ยังเป็นตัวที่ผมว่ารอของอยู่ดีอ่ะต้องมีดาบแซด อโพ ถึงจะเก่งอ่ะของสักประมาณ3ชิ้นอ่ะ Bolt Baron อ่ะแต่ว่า มัน nerf ผมว่ามัน nerf น่าเกลียดไปเปล่าวะแม่งเก่งยังไม่กี่ patch เลย จะ nerf มันทำไมวะเว้ย มาดิ ไฟฟ้าแรงสูงไปอีกเฮ้ย มาดิ อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อน โห เนี่ยคนนี้ฟอร์เรนเชิงตึงนะ เฮ้ย เอานาคอสเสียเชิงว่ะมันหิวผมไงเมื่อกี้ โดนแผนล่อซื้อแล้ว เนื้อ กลับบ้านเปียบเฮ้ยฟอร์เรนจะตุย ขอฟาร์มก่อนแล้วนะครับ คือถ้าจะเล่นสู้ฟอร์เรนได้เนี่ยผมว่า อาจจะต้องมีดาบแซดแล้วก็ สไลด์หลบ skill มันแม่นๆน่ะ จังหวะที่มันปาดอกแล้วหลบ skill อ่ะ โอ้ยฟอร์เรนติเลยว่ะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ทาง damage เวทอยู่แล้วนะครับ เล่น Bolt Baron กดฟอร์เรนชิวๆอ่ะ ถ้ากะจังหวะ skill ดีๆนะแบบเก็บ stack แม่นๆหน่อยครับ skill หนึ่งรัวๆ แต่ผมว่ามันน่าควรเป็นเวทล้วนนะ Bolt Baron น่ะเกมเนี้ยผม rune ไม่ครบไงก็เลยเอา rune เลือดมานะครับ พระเอกมาแล้วฟอร์เรนจะตุยเออสวยพี่สวย มึงกับกูมายุ้ยมึงกับกูมา สักทีเถาะสักทีเถาะเฮียเห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ว่ะ โยน skill แม่นอะไรขนาดนั้นวะ โหแล้วตอนผมอัดคลิปฝนแม่งตกอะไรครับเนี่ย เหมือนรู้เวลา ช่วงนี้รู้สึกว่าโดนเทวดากลั่นแกล้งบ่อยนะครับแบบ ผมจะอัดคลิปผมจะ stream แม่งเหมือนรู้เวลาต้องเคลียร์กันสักหน่อยละเทวดาเนี่ย มาโพนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวถ้าผมอัดคลิปนี้เสร็จผมก็จะขึ้นไปเคลียร์กับเทวดาข้างบนนะครับว่าผมมีประตูไปที่ไหนก็ได้ไงแบบผมเปิดทีก็ไปโผล่สวรรค์เลยครับ ต้องไปเคลียร์กับเทวดาสักหน่อยละไอ้เหี้ย เหมือนแกล้งอ่ะ เฮ้ย ดูเลเวลผมดิ11แล้วนะครับตอนนี้เอลสูเลเวล9อ่ะ สักหน่อยเปล่า ผมว่า ไอตัวปัญหาแล้วเนี่ยคือลูอี้เว้ยไม่ต้องฆ่ามันก่อน ไม่งั้นมันก็ปล่อยวางหลุมแล้วก็ให้เพื่อนมันลงกลับบ้านแล้วมันก็วาร์ปมา เนี่ยผมเจอลูอี้คนที่ วางบ่อแล้วมันกลับแล้วมันก็มาใหม่อีกรอบ โคตรน่ารำคาญ นี่เวลาผมเล่นฟอร์เรนผมไม่ชอบสุดละเวลาเจอลูอี้อ่ะไอ้เหี้ยลำจะตายแล้วมันลงบ่ออ่ะ ฟาร์มรอของ ตอนนี้ เกมอยู่ที่8นาทีนะครับสกอร์ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผม5-4ผมก็จะพยายามเน้นฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมเล่น Bolt Baron ไม่ต้องรีบนะครับ เฮ้ย โอ้โหดูดิ จะตายอยู่แล้ว มึงมาเฮ้ยฟอร์เรนไม่ตุย นาคอสก่อนละกันตายหนึ่ง ตายสอง double kill ดักต่อเลยเพื่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เมื่อกี้ถ้าผมไล่ฟอร์เรนจะไม่คุ้มนะครับได้ป่าได้ carry เข้ามาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ใน fight นี้เสียป่าว่ะไม่เป็นไรครับ โฟกัสมังกรสวย โอ้ช่วยไม่ทันเหมือนน้องชาย สวยละโอ้โหอียุยมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย Bolt Baron ไม่มี ulti ไง Bolt Baron ไม่มี ulti ก็เหมือนงูไม่มีพิษ อาจจะไปช่วยน้องนะครับผมเมื่อกี้
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
ขอสักตัวน้องชายรวบคมคม ไฟฟ้าแรงสูง ช็อตทีมีเสียวอ่ะถ้าผมมีของอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเกิดแล้วนะครับสำหรับ Bolt Baron ได้อโพคาลิป เล่น Bolt Baron offlane ก็พยายามทำให้ของนำฟอร์เรนนะครับถ้าของตามนี่สู้แทบไม่ได้นะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ของนำอ่ะ ของตอนนี้ผมตบฟอร์เรนได้อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดู มันยังไม่กล้ากับผมเลยฟอร์เรนตอนเนี้ยอยากเกิดก็เปิดไปเลยเพื่อน สักหน่อยเปล่าอุ้ยหูข้างล่างข้างล่างว่าไงสวยน้องชาย ลูอี้มันเรียกตรงกลางวัตนากอสกลับไม่ได้นะผมโดนรวบนะ มาดิ เป้ง กูชิวๆดู ตายฝันดีเถิดเพื่อนไม่รอด ฮะ โอ้โหเหลือนิดเดียวไม่เหลือแค่ขี้เล็บ GM มันเหลือไว้ทำไมวะฮะครับ ไม่ปัดให้มันตายไปวะ ผมน่าจะดันสู้ไปเลยว่ะเมื่อกี้ฟอร์เรนไม่มีตัดเลือดด้วยนะครับเมื่อกี้มันเอาผมไม่ลงอ่ะดูดิเลือดผมแทบไม่ลด เฮ้ย โหกูเบื่ออียุ้ยว่ะสักทีดิ เฮ้ย โคตรลงทุน มาดิไอเทมโหดผมมาละ ชิ้นต่อไปโอฟนะครับ จะขึ้นเป็นเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะStaff of Nua ครับ
เรียก Dark Slayer
แต่ว่าผมถ้าเป็นเกมนำอ่ะผมชอบขึ้นไอ้นี่ไง ไอ้ Soaring Aura ไม้กางเขนนะครับ
HP เหลือน้อยแล้ว
อุ้ย
กลับบ้านก่อน
มันพลาดว่ะมันพลาดว่ะ ตัวแม่เป้งมันตายแล้ว
ช่วยด้วย
ยุ้ยมันเจอผมแน่ แต่เขาโยน skill แม่นนะเว้ยโอ้โห ถ้าโดนผมคือถ้าโดนเต็มๆอ่ะผมน่าจะ โดนประมาณไปครึ่งหลอดอ่ะถ้าโดน skill มันเต็มๆนะแบบโดนกลางๆ skill เลยอ่ะ ทำบนเข้าเดี๋ยว ไม่ต้องรีบครับ จะเข้า fight ต้องมี ulti เสมอจำไว้เลย โบบารอน ตอนนี้เริ่มเกิดแล้วไง แต่ผมว่าที่มัน nerf มันก็มีผลค่อนข้างเยอะนะโบบารอนอะสวยเพื่อน แบบ ไอ้ skill หนึ่งอะระยะของการโยน skill อะครับมัน nerf ระยะให้มันสั้นลง ถ้าจำไม่ผิดนะ โดน buff มาไม่ถึงอาทิตย์อะแม่งโดน nerf อีกแล้ว แต่ละตัว เฮ้ย วันนี้ผมต่อเลือดให้ด้วย เลือดน้อยแต่ 100% ยัดเลยน้องชาย สวย เบ้ง โอ้โหดูแม่งดิเฮีย เหลือทีเดียวลงหลุมทัน มันห้อยพาวัดไหนวะ
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด รวมตัว
เฮ้ยแถบมันอยู่ตรงไหนวะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มี เฮียแถบมันล่องหนเหรอวะ น่าจะตรงนี้ โอเค เอาเดินมาหาพ่อเธอหรืองง มันห่วงแถบว่ะ เดินมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย ต้องเน้นคนก่อนนะครับจังหวะนี้ตายหนึ่ง ตายสองโอ้โหโคตรแรงเชี่ย นี่มัน nerf ได้เหรอครับเนี่ย คือของผมมันนำด้วยไง พอเล่นของเขาตามค่อนข้างเยอะนะครับ ของคือนำประมาณชิ้นหนึ่งอะ ชิ้นหนึ่งครึ่ง อย่างน้อยมันต้องมีตัดเลือดเวฟอร์เรนอะที่มันจะสู้ผมได้อะ โอเค เซตไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สับทันไม่ทันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ สมองยิ่งเบลอร์ด้วยช่วงนี้ ก็พยายามดันบนกับล่างครับให้มันเข้าตรงกลางเราปล่อยก็ได้นะ ให้ creep มันตีกันเองอ่ะเพราะว่าตรงกลางอ่ะ creep มันชนไวอยู่แล้วไงเราก็พยายามเลี้ยงไอ้ creep ข้างบนข้างล่างเนี่ยให้มันเข้าป้อมนะครับ มันจะเล่นง่าย เลี้ยงให้มันเข้า3ทางพร้อมกันอ่ะ ง่ายๆเลย ตอนนี้ฟอร์เรมมันน่าจะไม่เกิดแล้ว มีทอยก็เอาไม่อยู่อ่ะตอนเนี้ยแล้วผมมี buff Dark Slayer ด้วยไง ช็อตทีขี้แตกมาดิ หวัดดีจ้า ปุ้ม โอ้เฮ้ย โอ้อีลุย แข่งรบ งงเมื่อกี้นาคอสมันจะปาดผมเว้ย แต่ฆ่าผมก็ยากนิดนึงอะครับเพื่อนผมเยอะ ขอสัก10 kill ดิ ตายหนึ่ง skill หลบแม่งเยอะเกินแต่ละตัว นาคอแตก เอา และจบแบบงงๆ ไม่คิวกันก่อนวะ โอ้โหคะแนนอันดับหนึ่งนะครับผมบอกแล้วว่าใจผมได้เลยฟอร์เรนโดนเป็น 1-5 นะครับ แต่เกมนี้ผมเล่นยากเพราะว่าอียุยนี่แหละครับโยน skill อย่างแม่นนะ โอ้ย damage 120,000 damage โคตรแบกนะครับฟอร์เรนมีเขาอาจจะขึ้นตัดเลือดช้าไปหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ผมเกิดแล้วไงดูดิ เอา Bolt Baron ไม่ลงนะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ macro ของทีมด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้ทีมผมดูเหมือนจะ เล่นได้ดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าฟอร์เรนทีมมันเล่นไม่ได้ตัวมันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับยิ่งเจอไอ้พวกเป็นเวทที่มันเป็นตัว DPS อ่ะมันสู้ยากนะครับ ตัวแก้ทาง Bolt Baron มันก็ผมว่ามันก็มีเยอะนะเดี๋ยวนี้ตัว burst นะครับหยิบทาจิก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัว damage หนักๆที่ผมเจอยุ้ยอ่ะที่มัน burst แม่นๆ skill อ่ะ ก็แพ้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทีมผมโหดไงเกมนี้ก็ชื่นชมทีมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าข้อเสียของ Bolt Baron คือมันค่อนข้าง late เกินนะครับ นี่เลยแล้วก็ระยะมันสั้นลงนะครับแต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเล่นสนุกนะถ้ามันเกิดอ่ะอยู่ที่ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน